เห็นความสดใสน่ารักของเด็กๆแล้วนะคะ ก็ถือว่าได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกนะคะ ของงานประจำปีประจำจังหวัดลพบุรีนะคะ อำเภอต่อไปนะคะ ผู้ขับร้องท่านที่สองค่ะ เป็นชายหนุ่มนะคะ ท่านเป็นสารวัตรกำนันตำบลพะเนียดค่ะ จากอำเภอโคกสำโรงค่ะ เชิญบนเวทีค่ะ แดนเซอร์นะคะ และนักร้องค่ะ เชิญบนเวทีเลยค่ะ ยิ้มไว้เลยนะคะ ยิ้มสู้นะคะ โอ้โห มาเป็นคณะแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ กองเชียร์ โอ้ ฝั่งนี้ก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ พร้อมแล้วนะคะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ คุณสราวุธจุ้ยซื่อค่ะ กับบทเพลงโฮกำนันค่ะ เชิญค่ะ สัญลักษณ์ของลพบุรีนะคะ ดอกทานตะวันด้วยนะคะ นำมาด้วยค่ะ
สาวกำนันแต่งงานกับนายร้อยโท ไม่ดอกสโน บ้านนาเจ้ามาลืมเรา โทษจนยังฉัน กำนันเขาว่าไม่เอาจึงยกลูกสาวให้นายร้อยโทเอาโอ้กำนัน โอ้ หนังสือพิมพ์ลงข่าวข่าวเรื่องนายร้อยปลอมส่งรูปมาพร้อมโธ่เอ่ยลูกเคยกำนัน น่าดูเลยเนาะว่ารออยู่ไม่กี่วันเสียงคนก็ลือกันลั่นที่นี้กำนันจะร้องเพลงอะไร โอ้ โอ้ ผู้ใหญ่ร้องโอ้ยโอ้ยเจ็บเสียเชิญคนกรุงเทพปลอบกำนันคงร้องไม่ออกเพราะโดนหมัดน็อกเสียเชิงมวยไทยไอ้หนุ่มกองยาวบ้านเราก็มีทงไฟเขาไม่สนใจว่าเสียฟรีไปหรือไงกำนัน โอ้ ลูกเคยกองยาวอยากจนขาดคนเห็นใจ คงต่ำเกินไปไม่มีผู้ใดใฝ่ฝัน แม่สาวน้อยๆเขาชอบในร้อยในพัน แล้วคงร้องไห้สักวันคงเห็นกำนันต้องร้องเพลงดิ่งดอง เออ เออ ลูกเคยกองยาวอยากจนขาดคนเห็นใจ คงต่ำเกินไปไม่มีผู้ใดใฝ่ฝัน แม่สาวน้อยๆเขาชอบในร้อยในพัน แล้วคงร้องไห้สักวันทีนี้กำนันต้องร้องเพลงดิ่ง ดอง เออ เออ มาละเว้ยมาละวามาละเว้ยมาละวาลูกสาวของใครอุ้มท้องกลับมาตะละลา ขอบคุณครับ
ผ่านไปแล้วนะคะใครเชียร์พวงมาลัยพวงมาลัยขึ้นมาคล้องได้เลยค่ะ พวงมาลัยและมาลัยน้ำใจนะคะ ให้กับผู้ขับร้องนะคะคุณสราวุธจุ้ยซื่อค่ะท่านเป็นสารวัตรกำนันตำบลพะเนียดนะคะอำเภอโคกสำโรงโอ้โหพ่อแม่พี่น้องมากันทั้งอำเภอหรือเปล่าคะเนี่ย ทั้งแดนเซอร์นะคะ ทั้งผู้สนับสนุนที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะคะปีนี้เรามีด้านหน้าให้คนมาขยับแค่ขยับขากันได้ด้วยนะคะเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ ให้สร้างบรรยากาศให้คึกคักบนเวทีด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะคะแนนนับจากพวงมาลัยที่มีสีสีนะคะ อำเภอต่อไปเตรียมตัวเลยนะคะ ผู้เข้าประกวดท่านที่สามเป็นหญิงสาวค่ะ อำเภออื่นเห็นแล้วหนาวนะคะเนี่ยกองเชียร์มาคับข้างเลยค่ะเต็มหน้าเวทีเลยนะคะ ให้ทุกท่านช่างภาพเก็บบรรยากาศของการประกวดนะคะ ทั้งกองเชียร์ทั้งนักร้องอยู่ให้ตลอดจนถึงเราตัดสินรอบชิงชนะเลิศนะคะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับผู้เข้าประกวดท่านที่สองค่ะคุณ